นะคะ อธิบายนิดนึงเผื่อใครที่แวะเวียนมาเจอนะคะยังไม่เคยสั่งกันนะคะ น้ำพริกถุงหนึ่งนะคะ ครึ่งกิโลห้าร้อยกรัมนะคะห้าร้อยกรัมผัดแล้วปรุงแล้วนะคะ ผัดแล้วผัดสุกแล้วปรุงรสเรียบร้อยนะคะ ถ้าซื้อไปก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แกงเป็นไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาเหมือนที่ดิฉันบอกอยู่เสมอนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตั้งน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเอาน้ำพริกใส่เข้าไป ใส่แค่ไหนยังไงปริมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนแต่ละคนบ้านแต่ละบ้านเขากินเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางไม่เท่ากันถูกไหมคะ น้ำพริกค่อนข้างที่จะรสจัดพอสมควร คนที่ไม่กินเผ็ดซื้อไปได้ไหมบอกซื้อได้ค่ะ ตัวเองก็ใส่น้อยๆหน่อย คนที่ชอบแบบเผ็ดจี๊ดๆจ้าดๆแบบสุดยอดอะไรเงี้ย ก็ใส่น้ำพริกเยอะหน่อย ตั้งน้ำเดือดนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปสักประมาณหนึ่งสัก หนึ่งถึงสอง ทัพพีก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่ไปชิมไปปรุงไปชอบเผ็ดแค่ไหนลองใส่เข้าไปแล้วก็ชิม ถ้ามันพอดีแล้วก็คือพอดีนะคะ แต่โดยปกติหนึ่งถุงขนาดนี้นะคะ ทำได้ประมาณหม้อเบอร์บวกลบอ่ะหม้อเบอร์ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะคะ คนชอบเผ็ดมากอ่าก็อาจจะแบบอ่าหม้อก็อาจจะไซส์เล็กลงมาจากที่ฉันบอกนิดนึง คนชอบเผ็ดน้อยใส่น้ำเยอะหน่อยหรือว่าแบ่งไว้แกงสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะน้ำพริกนะคะบรรจุถุงละห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะคะอ่าสองถุงก็หนึ่งกิโลนะคะ เวลาสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อถุงเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้แนะนำสองถุงมันจะคุ้มค่าส่งกว่านะคะ ค่าส่งมันเพิ่มมาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ บาทเองนะคะสองถุงหนึ่งกิโลนะคะอ่ะ หนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุงครึ่งกิโลนะคะสองถุงหนึ่งกิโลหนึ่งถุงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ถ้าสั่งซื้อสองรอบนะคะ เช่นซื้อไปลองชิมแล้วชอบใจ สั่งซื้อถุงที่สองก็อีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่าส่งเคอรี่ต่างหากนะคะ แต่ถ้าซื้อทีเดียวนะคะสองถุงนะคะ ค่าส่งเซตลงมาแล้วก็จากถุงหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะสองถุงกิโลหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำพริกน้ำเงี้ยวแม่ปุ้ยสูตรเมืองพานเชียงรายนะคะ